ปรุงรสด้วยเกลือนะครับผมนะเท่าไหร่ครับ ปรุงรสด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชานะประมาณหนึ่งสองช้อนชาครับถ้าใส่เยอะก็จะเค็มนะผมนะ เกลือนะครับจัดเกลือเข้าไปแล้วสองช้อนชานะครับโดยประมาณนะผมนะ นะ อันนี้หม้อเบอร์ยี่สิบสี่นะครับหม้อเบอร์ยี่สิบสี่
หามะขามเปียกก่อน
ก็ไฟกลางนะครับค่อนข้างที่จะแรงไฟกลางนะผมนะ ใช้ไฟกลาง
มะขามเปียกหมดหรือยัง ลืมเอามะขามเปียก
กลิ่นหอมครับตอนนี้ตั้งแต่เช้านะครับทำตั้งแต่เช้ามืดตอนนี้มันตีห้านะครับตีตีห้าจะหกโมงนะครับตีห้ากว่า เราก็ลุกขึ้นมานะครับ ทำแกงส้มผักรวม นะ ใส่ ปลากระป๋อง